สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเค
Okay.
เจ๊ดำนั่นเองวันนี้ 16 ทีมสุดท้ายกาตาร์ 2022 OKJdum สนับสนุนโดย Line @AZSoccer ทายผลบอลโลกแบบคลาสสิก ร่วมสนุกได้เลยที่ @AZSoccer พามาดูคู่ดึกนะพวกแกนะตี 2ตรงนะบราซิลทัพเซเลเซาจะเจอกับแดฮันมินกุกโสมขาวอย่างเกาหลีใต้นั่นเองนะจ๊ะ โดยบราซิลของตีเต้เนี่ยรอบแบ่งกลุ่มชนะ 2 แพ้ 1 นะ ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นั่นเองก็หลุดเข้ารอบมาได้ คู่นี้เจอกันมาเนี่ยเจ๊ดำไปดู head to head มาให้ 3 นัดก่อนหน้านี้เนี่ยบราซิลชนะเกาหลีใต้ทั้ง 3 เกมเลยนะ เรียกว่าผูกปีชนะกันเลย เอาตัวเล่นนะจ๊ะ
Okay.
บราซิลวันนี้ประตูอลิซงเบเกอร์นะ แนวรับยังเป็นมาควินยอสเตียโกซิลวา ดานิโลและอเล็กซานโดร ตรงกลางเนี่ยกาเซมิโร่หรือพี่บ่าวกาเซมิโร่นะลูคัสปาเกต้าแล้วก็เนมาหายเจ็บข้อเท้ากลับมาได้นะตัวรุกทางขวาเป็นราฟินญาทางซ้ายวินิซิอุสจูเนียร์และกองหน้าตัวสายยันอย่างริชาริซอนนั่นเองเอาไปดูกันที่เกาหลีใต้นะ
Okay.
แนวรับก็พวกคิมมินแจ คิมยองกวน คิมจินซู พวกนี้ตรงกลางฮวางอินบอม จองวูยอง ตัวรุกก็จะเป็นพวกฮวางฮีชาน โกอาโชกยูซอง แล้วก็กัปตันทีมอย่างซนฮงมินนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
คู่นี้บราซิลบังคับชนะ 2 ประตูพวกแกจะโอเค 50% อยากโอเค 100% ต้อง 3 ประตูแล้วถึงจะโอเคฟินเฟอร์ 100%ซึ่งเราดูแล้วบราซิลก็น่าจะชนะเกาหลีใต้ได้นั่นแหละ แต่ว่าแหม่ยิง 3 ลูกยากไปนะ ออกเบียดกันแล้วกัน เพราะนั้นวันนี้เกาหลีใต้
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางเลยนะอีหอยหลอดนะ และเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ก็แล้วกันนะจ๊ะ เดินทางงวดเข้าไปเรื่อยๆ แล้วใกล้จะได้รวบ 8 ทีมสุดท้ายรอบรอง และก็นัดชิงชนะเลิศในวันที่ 18 ธันวาคมนั่นเองนะ ส่วน OKJdum เจอทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ ไปเว้ย